เป่าเลย เป่าเลย
เป่า เป่าเร็ว
เป่าเร็ว เป่าเร็ว
เป่าเร็ว เป่าเร็ว เป่าเร็ว
เป่าเร็ว เป่าเร็ว
เป่า
เป่าถึงนะ เป่าถึงไหม จะเป่า เป่า เป่า
เป่าลูก เป่า เป่า เป่า
เป่า เป่า เป่าให้หมดเลยครับ
เอา เป่าลูก เป่า เป่า เป่าแรงๆ เป่าเอง เป่าเอง เอา
เอาให้หมด เอาอีกอันหนึ่ง อันเดียวแล้ว เป่า
เป่าเร็ว
ไม่เท่า ไม่เท่า ตัดที่ไม่เท่า
ไม่เอาลูก ไม่เอา เดี๋ยวเทียนดับก่อน
แต่ต้องถ่ายรูปก่อนนะ ถ่ายรูปกับเค้กก่อนเลย ถือเค้กเร็ว ถือเค้ก ให้พ่อเฒ่าถ่ายรูปให้ โห มันไม่ช่วยเลย ป้า
มันยังไม่ได้เลยนะคุณนะ
จ้ะ แกเก็บไปเอา ถ่ายรูปกับเค้กก่อนเลยอ่ะ มองกล้อง มองกล้อง มองป๊าป๊า มองกล้องก่อน อ่ะ มอง มองเร็ว มอง
เอา ให้มาม่าตัดเลย
ให้พี่ตังอย่าเจ็บนะ อย่าไข้นะครับ ให้พี่ตังเรียนหนังสือเก่งๆ นะครับ
ได้แล้ว โอเค มาทำไมมาได้
พี่ตังอย่าดื้อนะครับ
ได้แล้ว ได้แล้ว